เด็กสำหรับผมตลอดเวลา แต่ก็ เขาก็ชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง ดูอยู่ว่าจะยังไง ก็คงไม่ได้ไปแบบไป force ว่าต้อง ทำอะไรยังไง ครับ
มีติดต่อมาค่ะ ที่อยากจะให้แบบ
มีครับ มีค่ายแกรมมี่เนี่ยแหละ
ที่ถ่ายรูปลงหรือเปล่า
<laughs> ค่ายเก่า <laughs> ค่ายเก่าของเรานี่แหละ ก็ใช่ครับก็ติดต่อมาผมก็บอกว่าผมก็โยนมาให้แม่เขาเลยบอกว่าแล้วแต่แม่เลยว่าถ้าแม่ปล่อยก็ผมก็แล้วแต่สบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
เก่งว่ายังไงคะสนใจไหมคะ
หมายถึงว่า
เก่งอนุญาตสนใจไหมคะ
อ๋อ ก็คุยกันว่าอยากจะให้เขาโตกว่านี้ก่อนอีกสักนิดนึงเพราะว่าอายุ13เอง ก็ยังเด็กอยู่แต่ว่า ก็ต้องแล้วอีกอันนึงก็คือต้องให้เขาอยากด้วยแหละ คือถ้าเขาอยากเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะง่ายแต่ถ้าเขาแบบ ยังสนุกกับแค่เต้น TikTok หรือแบบไปเรียนเต้นร้องเพลงอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่นั้น
มีเกิด
ได้คุยกับเขาบ้างไหม
แบบว่าว่าแบบ ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามไปงานแต่ว่าเขาเฉย
อ๋อยังไม่ได้
เขายังไม่มีคำตอบ
ๆยังไม่มีคำตอบเลยว่าเขาก็แบบ พ่อทำเพลงให้ไหม
อ่า
เขาก็ เงียบๆอะไรเงี้ย หรือว่าจะ เดบิวต์สักเพลงไหมอะไรเงี้ยก็เขาก็เงียบๆคือผมก็ถามไปแหละว่าจะยังไงอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราดูทรงลูกเราแล้วเนี่ยมันจะรับมือกับวงการบันเทิงไหวไหม
ใช่หรือแบบ จะไปเกาหลีแล้วแบบอยู่ตั้งแต่13 14 15 16อะไรเงี้ยเอาแบบนั้นไหม ไปเรียนที่นั่นเลยไหมอะไรเงี้ยผมก็ถามทุกทางครับผมก็อยากจะ ให้เขาหาเจอเร็วๆอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่มีคำตอบ
แปลว่าจริงๆพี่มอสก็คุยกับ แยะเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแบบสนใจอะไร
ก็มีเพราะว่า มันก็เป็น เราก็รู้ว่าเวลามัน ก็จะแบบ คือถ้าเขาลันลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังสนุก คือเด็กๆเขาจะชอบสนุกมากกว่าพอเป็นงานเป็นการเขาอาจจะแบบ อาจจะเครียดไปอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็ให้เขาแวะ มาเต้น ขึ้นคอนเสิร์ตเพื่อให้เป็นประสบการณ์อะไรเงี้ย ดูว่าชอบหรือเปล่า
เพราะ feedback ก็ดีนะคะพี่มอสที่แบบ
ก็ดีครับผมเพราะว่าตอนที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ย ผมก็กระซิบบอก show direct นะครับบอกว่า เอาน้องสโหน่ขึ้นแล้วไม่ต้องบอกว่า เป็นแบบ ว่าเป็นน้องสโหน่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ให้เป็นเหมือนเป็นแดนเซอร์อะไรเงี้ยปรากฏว่าก็พอขึ้นจอคนก็ถ่ายมาอะไรเงี้ยก็
ที่แบบพี่มอสได้แบบ แบบเฮ้ยแบบพอ ตัวน้องทั้งที่คุณบอยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คอมเมนต์ต้องขอบคุณคอมเมนต์เพราะว่า ก็คือเอาให้เขาดูฮะเขาก็แบบ ก็ทำตาแบบ มองบน <laughs> แต่ก็เนี่ยแหละก็พยายามให้เขา ลองดูดิว่าอย่างเงี้ยชอบไหมแบบนี้ชอบไหมอะไรเงี้ย ก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับ
ให้เขาสัมผัสบรรยากาศไปอะไร
ที่แน่นอน ใช่ใช่ใช่
เพราะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยดีกรีนางเอกนะ เออ ดีกรีนางเอกนะ
หรือจะเป็นสายแสดง
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะแบบเขา ก็เรียนร้องเพลงเขาเรียนเต้น ไปเรียนรัชดาลัยไปอะไรเงี้ยมันก็เรียนหมดนะแต่ว่ายังไม่มีอะไรชัดเจน
ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อที่แบบโหคนแบบชื่นชมน้องมากอยากให้น้องแบบเข้าวงการ
คือ ถ้าเอาจริงๆเลยนะ จริงๆไม่อยากจะไปข้องเกี่ยวเลยเพราะว่า ถ้า มันเหมือนกับคนเป็นพ่อเขา มีอะไรตรงเนี้ย ถ้าเขาไปทับเส้นพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มันจะมีอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่า แต่ความเป็นพ่อมันก็จะ
เฮ้ยอยาก
มันก็อยากจะแบบเรารู้ทุกอย่างไงแต่ก็จะแบบ คันไม้คันมือมากมันก็เป็นอารมณ์นั้นน่ะแต่แบบ เอาจริงๆก็คือผมก็แค่จะแบบ ถ้า 100% นี้ผมไปแค่20เอง คือแบบแค่ถาม แต่คือถ้ายิ่งไปไล่ๆเขาจะยิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพี่มอสก็โปรแกรมเรียนแบบอะไรต่างๆให้ลูกเยอะพอ
ก็จัดโปรแกรมหมดเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันคืออย่างมันเคยได้ยินแบบอย่างอ้อมพิยดาอย่างเงี้ย พี่มอสรู้ไหมทำไมอ้อมถึงอยู่กับพี่บอยอะไรเงี้ย พ่ออยู่ช่อง3อ้อมไม่อยู่หรอก
อยากอยู่
นึกออกป่ะ
อยากอยู่ฝั่งตรง
อ้อมไม่ทับเส้นพ่อแน่นอนอ้อมก็ไปอยู่กับพี่บอย มัน ตรงนี้มันมีอะไรเงี้ยมันก็มีเราก็เลยแบบ เราก็ไม่ฟอร์สเนี่ยเราก็เลยเอ้ยอาจ จะมีถ้ามีตรงนี้ปุ๊บจะยิ่งเขายิ่ง เดี๋ยวพอเรื่อง ไปล็อกตัวมากๆเดี๋ยวเขาสะบัดหนีอะไรเงี้ยก็จะยุ่ง
เปิดโอกาสบ้านอื่นสามารถได้นี่ได้
ก็เปิดโอกาสแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่ความชอบเลยใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ